สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์กิจกรรมการ์ดตัวละครมาใหม่ครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่มีชื่อว่า ชื่ออะไรวะ ผมก็ลืมเหมือนกันเมื่อกี้เปิดไปดูอยู่ อะไรวาเลนไทน์นาโอมินะครับก็คืออีเวนต์นี้มันจะถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์เลยนะครับ โอ้โห นานมากครับ น่าจะประมาณวันศุกร์หน้าครับ หมด กี่วันวะที่มันประมาณ 8-9 วันอยู่นะที่มัน ให้เราตามหาการ์ดใบนี้นะครับ นานมากครับ สำหรับความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือ skill แรกครับ เพิ่มการคุมเต๋าแม่นยำ 53% ครับ บวกอีก 10% ครับ เมื่อใช้คู่คี่ และก็ โอกาส 80% ป้องกันการบังคับย้าย หรือ skill จับ 2 ครั้งนะครับ อันนี้หลายคนครับคงเห็นคำว่าโอกาส 80% ป้องกันการบังคับย้ายอันนี้ มันจะเป็นของหมวกกำแพงเหล็กหรือว่าหมวกป้องกันครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ ป้องกันการ skill จับครับ skill จับในที่นี้ครับตามความคิดของผมนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นพวกดักจับ พวกป้ายจุด stop พวกนี้ พวก เครือองุ่นของ ไดออนพวกนี้นะ น่าจะกันได้ ถ้ามันเขียนว่า skill จับนะครับ หรือจับอะไร อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้ามันเป็นดักจับตามที่ผมพูดนี้ครับ skill แรก มันจะเป็น skill ของหมวกไทเทเนียมครับที่เขาพูดเขาลืออยู่ในเซิร์ฟเกาหลีครับหมวกนี้นะครับ แล้วก็ skill ที่2ครับ เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโดยตรงโอกาส 90% เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ที่เลือก หรือหลังจากอัปเกรดแลนด์มาร์คดึงหน้าหลัง4ช่อง อันนี้มันจะเป็น skill จัดโอลิมปิกของชาละวันครับ แต่ว่าในการจัดโอลิมปิกแล้วก็ดูดนี้ของการ์ดนาโอมินี้ มันจะไม่สลายโล่นะครับมันจะไม่สลายโล่นะครับ เพราะว่ามัน เขาไม่ได้บอกว่าสลายโล่ด้วย ก็คือดูดเฉยๆครับ แล้วก็ skill ต่อมาเมื่อฝ่ายตรงข้ามตก พื้นที่ของฉันโอกาส 50% เพิ่มค่ามันทางแพงขึ้นครับ อันนี้จะเป็นหมีอาคาร หมีเจ้าของอาคารหรูหราครับ เรามาดู buff ตัวละครนี้นะครับ buff นี้รู้สึกว่าจะโหดนะ จะดีด้วย ก็คือเมื่อก่อสร้าง3อาคารโอกาส 90% ย้ายทันทีไปยังจุดสตาร์ท2ครั้งครับดูแล้วครับ มันจะเป็นแปลนไฮเทคเนาะ เรามาดู skill ต่อมาของ buff นี้ครับ ก็คือเมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันครับ โอกาส 90% ไม่ใช่ 90% ดูผิดครับขออภัย โอกาส 50% ครับ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษครับ ก็คือหลายคนคงจะคุ้นดี คุ้นดีกับ skill ตัวเมื่อกี้เลยครับ ตัวอะไรวะ โอรินครับ ตัวโอรินตัวเมื่อกี้เลยครับ ก็คืออันนั้นมันจะเป็น skill ตัวของมันนะ แต่ว่า อันนี้มันจะเป็น skill แค่ buff ครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มจาก เพิ่มจาก skill ตัว โอรินตัวที่แล้วครับ ขึ้นมา 10% ครับ ก็คือเป็นอันนี้เป็น 50% เลยนะ แต่อันนี้มันจะเป็น buff นะถ้าเลย2อาทิตย์ไปแล้วมันจะหายไปนะสำหรับ buff นี้นะครับ ก็คือเมื่อเราไปตกหรือว่าเราก่อสร้าง landmark ของเราครับเราทอยไปตกที่ landmark ของเราเองหรือว่า เราก่อสร้าง landmark บนพื้นที่ของเราปุ๊บถ้า 50% ออกครับเราสามารถย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษได้นะครับ อันนี้ มันจะเป็นเขาเรียกแปลนอะไรวะที่อยู่ในเซิร์ฟเกาหลีครับแปลน teleport ครับเป็นแปลน teleport ครับ ซึ่งเขา นำความสามารถที่เป็นจี้ของแปลน teleport ครับมาใส่ใน เป็น buff ของการ์ดวาเลนไทน์นาโอมิครับซึ่งสรุปได้ว่าในอีกไม่นานครับ skill ของ แปลน teleport หรือว่า skill ของหมวกไทเทเนียมครับน่าจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยในอีกไม่นานครับไม่รู้ว่าวันไหนเนาะ ตามนี้เลยเนาะ รางวัลปิดอีเวนต์นะครับ มีวาเลนไทน์นาโอมิครับรับ200เพชรครับแล้วก็มีมีเมียนรับอีก100เพชรครับเดี๋ยวเรา ลองไปดูวิธีการตามหากันก่อนครับ วิธีการตามหาการ์ดใบนี้เนาะ ก็คือ ถ้าเราจะสะสมหาการ์ดวาเลนไทน์นาโอมิครับเราต้องเก็บสะสมหาการ์ดของวาเลนไทน์นาโอมิครับ A บวกจำนวน2ใบ แล้วก็ลูกโป่งของวาเลนไทน์นาโอมิครับ2ใบเหมือนกัน และสุดท้ายครับตุ๊กตาของวาเลนไทน์นาโอมิครับที่เป็น S นะครับจำนวน2ใบครับ สรุปง่ายๆว่าเราต้องหาการ์ดวาเลนไทน์ลูกโป่งแล้วก็ตุ๊กตาของวาเลนไทน์นาโอมิครับจำนวนอย่างละ2ใบครับ เพื่อแลกรับการ์ดใบนี้กันนะครับแต่ว่าถ้าใครเพชรหมดก่อนครับได้ S แค่ใบเดียวครับเราก็มาแลกมีเมียนได้ครับ แลกมีเมียนได้อันนี้ก็โอเคอยู่นะโหดเหมือนกันนะการ์ดใบนี้ แต่ว่ามันต้องมีจี้ครบอะการ์ดใบนี้อย่างเช่นเป็นยานพวก super dimension พวกนี้ถึงจะโหดนะ เป็นตัวนี้ และก็ในการเก็บสะสมหาตุ๊กตาใบนี้ครับเราต้องเก็บสะสมหาการ์ด ตุ๊กตาหมีของวาเลนไทน์ครับนาโอมิครับ และก็ ใบเมื่อกี้เป็นหมายเลข1เนาะหมายเลข1ตุ๊กตาหมายเลข1 3ใบตุ๊กตาหมายเลข2 2ใบแล้วก็ตุ๊กตาหมายเลข3 3ใบ สรุปง่ายๆว่าเราต้องเก็บสะสมอย่างละ3ใบครับหมายเลข1ถึงหมายเลข1ถึงหมายเลข3ครับอย่างละ3ใบครับ เพื่อได้รับตุ๊กตาใบตุ๊กตา S ใบนี้เลยครับ ผมคิดว่านะมันน่าจะ ล็อกอีกแล้วครับ ล็อกสักใบหนึ่งนี่แหละน่าจะเป็นหมายเลข3ใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจครับ ที่จะออกยากครับมันน่าจะล็อกไว้นี่แหละ เยอะอยู่นะ ถ้าใครมีเพชรน้อยก็ควรข้ามไปก่อนเนาะอีเวนต์นี้นะครับ แต่ถ้ามันมีสลายโล่ด้วย ผมจะตามหาอยู่นะถ้ามันมีสลายโล่ด้วย อันนี้มันไม่มีสลายโล่อะ ยังคิดอยู่นะ ที่จะทำไหมนะครับ ไม่เป็นไร แต่ถ้า ใครสะสมลูกโป่งมาเกินครับลูกโป่งใบนี้ ลูกโป่ง A บวกใบนี้มาเกินครับ3ใบครับแลกแพ็กการ์ดพวกนี้ได้1ครั้งครับแลกไปเรื่อยๆครับไม่จำกัดครับ ถ้าเรา มีอันนี้เป็น 10-20 ใบก็แลกไม่ได้ไม่จำกัดครับ แต่ว่าเราต้องใช้ลูกโป่ง3ใบเท่านั้นครับ ถึงจะมาเปิดแพ็คนี้ได้นะครับ ก็คือ โอกาสที่จะได้การ์ดข้างบนครับซีโร่ครับวาเลนไทน์นาโอมิครับมีน้อยมากครับ ส่วนมากน่าจะได้เฟรดี้สเตล่าลงมาครับได้แน่นอน และก็ ในการเก็บสะสม ไม่ใช่เก็บสะสม เมื่อเราได้ใบลูกโป่งของวาเลนไทน์ครับได้มาเกิน ได้มาเกินเหมือนกันถ้าเราแลกแล้วมันจะหายไปครับ2อย่างนี้ครับ ทั้งแพ็กการ์ดทั้ง กล่องสมบัติระดับสูงครับ แลกแล้วมันจะหายไปครับ ผมคิดว่าแลกการ์ดน่าจะคุ้มกว่าไหม คุ้มกว่านะแลกการ์ด พวกกล่องอัญมณีอย่าไปแลกเถอะ แลกการ์ดดีกว่าครับเผื่อ ได้ซีโร่ครับมีโอกาสได้ตัวใหม่ด้วยเนาะ แต่น่าจะ อัตราในการ drop ที่จะออกน่าจะน้อยมากๆครับตัวข้างบนโอเค ตามนี้เลยเนาะรางวัลในการเล่นครับ ก็มีสิทธิ์เปิดได้ตัวใหม่ในกล่องแพ็คฟรีได้นะก็ไปเล่นกันครับ เผื่อมีดวงครับวาเลนไทน์นาโอมิครับอยู่ข้างบนสุดเลยครับ น่าจะมีคนเปิดได้นี่แหละอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีคนเปิดได้แน่นอน แต่มีโอกาสที่จะเปิดได้น้อยครับ แต่ก็ แผนที่มาใหม่ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปดูแผนที่มาใหม่ครับผมก็ลืมบอกไปครับว่ามันมีอีเวนต์การรวมด้วยครับ อีเวนต์การรวมครับเราเอา ตุ๊กตาหมีครับตุ๊กตาหมีที่เป็น A ครับหมายเลข1 ถึง 3ครับมารวมกันอะไรก็ได้ครับ มารวมกัน มีสิทธิ์ที่จะได้ครับสูงสุดคือมีเมียนครับเพื่อที่ถูกปลุก เขาคาซัต สวิตลูเซียครับ ราชินีเพลงร็อกครับพวกนี้ข้างบนนี้ถือว่า ข้างบนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็ข้างล่างนี้ครับข้างหลังนี้ ข้างหลัง การที่อยู่ด้านหลังก็คือ ยูกะพวกคิริน อะไรจำชื่อไม่ได้ พวกดาวรูเซียอะไรต่างๆครับข้างหลังครับ ก็ มันก็ค่อนข้างกากเนาะถ้าเปรียบเทียบกับยุคนี้ครับพูดง่ายๆเลย ถ้ารวมครับส่วนมากก็มีสิทธิ์ได้ด้านหลังนี่แหละครับ ข้างหน้าน่าจะน้อยครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะถ้ารวมได้ละราชินีเพลงร็อกก็ดีอยู่นะมันสร้างแลนอยู่ในตัวครับเหมือนกับพัสทนเลย เรามาดูแผนที่มาใหม่ครับแผนที่มาใหม่ที่อยู่ในโหมด ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในโหมด Survival หรือเปล่านะ เราก็มาดูนะครับ ใช่หรือเปล่าครับ ใช่ครับ อันนี้เล่นได้10คนครับ เดี๋ยวโหลดมาก่อนเนาะ แผนที่หนีออกจากเกาะโจรสลัดครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีนึงเนาะ ถ้าเขาเอาแผนที่นี้มาครับถ้าเขาเอาแผนที่นี้มาแน่นอนล่ะ แผนที่ต่อไปที่จะเข้าใน เซิร์ฟไทยครับ ผมคิดว่านะน่าจะเป็นแผนที่ อะไรที่เป็นอะไรวะ รวมที่เป็นรวมแลนด์มาร์คหรือเปล่านะ รวมแลนด์มาร์คหรือเปล่าน่าจะเข้า แต่น่าจะอีกมันเป็นเดือนสองเดือนนี่แหละ ดูจากลักษณะแล้วนะครับถึงจะเข้า <laughs> เนาะตามนี้เลย ต่อมากล่องของขวัญอะไรอัปเดตใหม่กล่องของขวัญพิเศษ วาเลนไทน์ครับ ระยะเวลาจำหน่ายอันนี้ขายแน่นอนครับถ้าเขาว่าจำหน่ายครับ วันที่10กุมภาพันธ์ครับน่าจะวันนี้นี่แหละ ถึงวันที่19ครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอยู่ในนั้นครับ แต่ก็ ช่วงวันที่12กุมภาพันธ์ถึง อ๋อเฉพาะวันที่12ครับ เริ่มจากวันที่12ครับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนเลยนะจนถึง 5:59 ของเฉพาะวันที่12เท่านั้นเนาะ ตลอด24ชั่วโมงครับ อีเวนต์ login ครับ พิเศษฉลองตรุษจีนวันที่12กุมภาพันธ์โอ้โหยังฉลองไม่เสร็จอีก ตรุษจีนวันไหนวะอันนี้ผมก็ลืมเหมือนกันตรุษจีนไม่แน่ใจว่ามันวันไหนเนาะผมก็ลืมดูปฏิทินครับ มีของพิเศษรางวัลมากมายอันนี้รับ ลูกบาศก์อั่งเปาเมื่อ login ครับรับเพิ่มอีกหนึ่ง ต่อการเล่น1ครั้งครับทุกแผนที่ไม่ว่าเราจะเล่นแผนที่ไหนก็ตามครับ รับเพิ่มอีกหนึ่งน่าจะเป็น ทั้งวันนี้เราจะได้แค่1กล่องใช่ไหมหรือยังไง รับเพิ่มอีก1ต่อ1การเล่น1ครั้งอันนี้น่าจะใช่เนาะแต่ผมตามผมเข้าใจทุกแผนที่ไม่ว่าเราจะไปเล่นแผนที่ไหนก็ได้นะเราก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้ครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเดิมครับอันนี้ก็โอเคเนาะมีตามนี้เลย แล้วก็มี กิจกรรม login พิเศษมาครับ21วันครับ เมื่อเราล็อกอินแล้วครับวันแรกเราก็จะได้ตัวใหม่ไปเลยครับได้ตัวใหม่ก็คือวาเลนไทน์เอสเทลครับ ล็อกอินทุกวันครับ วันที่21ครับจนถึงวันที่21จากวันที่1จนถึงวันที่21ครับ ไม่ใช่วันที่ตามปฏิทินนะวันที่ตามเกม เขาขึ้นมาตามนี้เลย วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่10ใช่ไหม ก็นับไปเรื่อยครับ เราต้องเข้ามากดรับเองเท่านั้นนะมันจะไม่กดรับให้อัตโนมัติ ต้องมารับเองเท่านั้นครับจนถึงวันที่11มีนาคม บ่ายโมงครึ่งครับถึงต้นเดือนมีนาเลยนะ กี่เพชรวะทั้งหมดมันให้500 1,000 2,000เพชรนะครับ2,000เพชรก็ไม่น้อยนะ แล้วก็เล่น อีเวนต์ในการเล่นครับก็จะได้เสียงตามนี้เลยครับเล่นบ่อยๆครับ ก็เข้ามาเล่นกันทุกวันเนาะเกม ก็จะได้ตามนี้เลย มีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าครับเดี๋ยวรับ การ์ดใบนี้มาก่อนเลยเนาะกลัวลืมกด ปึ๊บโอเค เดี๋ยวค่อยดูรีวิวเนาะสำหรับการ์ดใหม่ครับ ความสามารถของมันอะไรวะเดี๋ยวให้ผมไปดูก่อนเนาะ อันดับมาใหม่ครับวาเลนไทน์เอสเทลครับอันนี้การ์ดแจกฟรีเนาะก็คือเดี๋ยวให้มันเลื่อนมาก่อนเนาะ โอกาส 70% ครับจับฝ่ายตรงข้ามที่ผ่านบนแลนด์มาร์คของฉันและหลังจากนั้น รับบริจาคพื้นที่ที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามอะไรวะ อยู่ดีๆก็ขึ้นบอกว่า 70% จับฝ่ายตรงข้ามที่ผ่านบนแลนด์มาร์คของฉันดักหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันเขียนบอกไม่ชัดเจนครับ เมื่อเราอยู่บนแลนด์มาร์คของเราเนาะ เมื่อฝ่าย ตรงข้ามเดินผ่าน เราสามารถดักจับใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม เขียนงงๆว่าเกม อยู่ดีๆก็ขึ้นบอกว่าโอกาส 70% จับฝ่ายตรงข้ามที่เดินผ่านแลนด์มาร์คอะไรวะ น่าจะเป็น skill ในการดักเหมือนหมีเนวาน่าหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ เราต้องไปยืนที่แลนด์มาร์คของเราก่อนเนาะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านเราถึงจะดักจับฝ่ายตรงข้ามตามนี้เนาะแล้วก็เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโดยตรงโอกาส 90% ดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าทั้ง4ช่อง นี้จะเป็นแกมแมลิกดูโอธรรมดาครับ เมื่อเราไปก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าเราตกแลนด์มาร์คครับเราจะ ดูดหน้าหลัง4ช่องครับถ้า 90% ออกนะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 65% กักขังฟองสบู่ครับ อันนี้มันจะมี skill ของปืนฟองครับ มี skill ของปืนฟองสบู่อยู่ในตัวด้วยครับการ์ดใบนี้ ถ้าเขาแจกการ์ดใบไหนครับที่เป็นการ์ดฟรีครับรู้สึกว่าการ์ดใบนั้นมันจะอวยเป็นพิเศษครับบอกเลย อวยนะการ์ดใบนี้เนี่ย โหดนะการ์ดใบนี้ <laughs> ดีไม่ดีถ้าเอาการ์ดใบนี้ออกไปเล่นครับ พอดูดฝ่ายตรงข้ามปุ๊บหมวกป้องกันฝ่ายตรงข้ามไม่ออกเลยนะ ก็คือพลังเกมอวยมันอวยจัดมากครับการ์ดแจกฟรีครับเซิร์ฟนี้ โอเคเนาะ สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ถ้าใครที่จะสุ่มครับขอให้โชคดีในการทำอีเวนต์ นะครับสำหรับใครที่มีชาละวันแล้วก็ข้ามไปก่อนก็ได้เนาะนะ ข้ามไปก่อนก็ได้สำหรับใครที่มีชาละวันแล้วการใบนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับชาละวันแล้วนะครับผมว่าสู้ชาละวันไม่ได้ครับ ชาละวันมันครบเซตกว่าเนาะ ครบกว่าครบเครื่องกว่าครบยังไงครับก็คือชาละวันแค่เรามีหมวกอะไรก็ได้ครับเราก็เล่นได้ครับ เพราะว่าในตัวชาละวัน มันมีแปลนอยู่ในตัวครับก็คือแปลนยานครับแปลนยานเด้ง สร้างสามหลังเด้งลงมาที่ตัวลงมาที่ยืนครับ นี่เป็นแปลนยานอยู่ในตัวแล้วก็ล็อกข้ามมาทางด้วยครับ สำหรับชาละวันนะ แล้วก็มันก็จะมีดูดจัดโอลิมปิกครับหน้าหลัง4ช่องครับแล้วก็สลายโล่ด้วยครับ ครบเครื่องกว่านะสำหรับชาละวัน แต่ว่าการ์ดใบนี้มันก็ดี อยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมี skill ของหมวกครับ ของหมวกป้องกัน แต่ว่าหมวกนี้มันจะพิเศษหน่อยมันจะ ดักจับ ป้องกันการดักจับได้นะครับ แต่ว่ามันไม่มี skill สร้าง land ครับผู้เล่นใหม่ก็ข้ามไปก่อนในอีเวนต์นี้ยังไม่แนะนำให้ทำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าจะให้ทำครับก็ รออีเวนต์เลหลังของชาละวันดีกว่าครับน่าจะโอเคเนาะเพราะว่า และที่สำคัญครับการ์ดใบนี้มันไม่มี skill ในการสลายโล่ด้วยครับ ถ้า โดนหมวกเกี้ยวเข้าไปครับบอกเลยว่าหัวร้อนแน่นอนครับโดนป้องกัน29เข้าไปครับดูดไม่ติดแน่นอน ตามนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชื่นชอบยังไงครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่อง Mangda Channel TV ครับเป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีบางวันก็จะมีการ live stream สดนะครับก็อย่าลืมครับ กดกระดิ่งกดติดตามครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าการ live stream สดจากช่องของเรานะครับ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับกับอีเวนต์นี้เนาะ ใครที่มีเพชรน้อยก็ข้ามไปก่อนนะอีเวนต์นี้โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ